ว่าด้วยเรื่องหมวกสีขาวของพระสันตะปาปานะครับ ทำไมพระสันตะปาปาจึงทรงหมวกเล็กสีขาวและบางครั้งก็ทรงสวมหมวกสูง แม้สมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่ห้าเป็นที่มาของการฉลองพระองค์นะครับสีขาว แต่พระองค์ไม่ใช่ผู้เริ่มในการสวมหมวกเล็กหรือว่าชื่อที่ถูกเรียกก็คือซูเซตโตนะครับ เป็นหมวกแนบพอดีศีรษะไม่มีปีก ครอบกลางศีรษะ สีของหมวกใช้ตามสมณศักดิ์ของผู้สวม หมวกแบบนี้ใช้กันมาอย่างน้อยตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม ในช่วงยุคกลางเมื่อบุคคลหนึ่งตัดสินใจเข้าสู่สมณเพศ แล้วก็ถือพรหมจรรย์ จะถูกโกนผมตรงกลางกระหม่อมออกหย่อมหนึ่ง เรียกว่าการปลงผม จุดประสงค์ของการใส่ชูเซโตนะครับ ก็คือเพื่อปกคลุมบริเวณที่ผมถูกโกนออกไป เพื่อให้ความอบอุ่นในยามที่อากาศแห้งและก็หนาวเย็น การปลงผมสำหรับผู้ถือบวชถูกยกเลิกไป ภายหลังการประชุมสังคายนานะครับ ก็คือที่นครวาติกันครั้งที่สอง แต่หมวกเล็กก็ยังใช้สวมกันอยู่ สมเด็จพระสันตะปาปาเปาโลที่หก ทรงออกสมณศักดิ์นะครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด กำหนดให้เฉพาะพระระดับสูงเท่านั้นที่สวมหมวกเล็กได้ สีของหมวกเล็กสีขาวบอกชั้นตำแหน่งของสมณศักดิ์นะครับ ของสมเด็จพระสันตะปาปาปาปิอุสที่ห้า ก็ทรงเลือกสวมหมวกสีขาวเพื่อแสดงความเลื่อมใสในคณะนักบวชโดมินิกันที่ทรงสังกัดมาแต่เดิม สำหรับพระคาร์ดินัลนะครับ สวมหมวกเล็กสีแดง และพระสังฆราชประจำสังฆมณฑลสวมหมวกเล็กสีม่วง อันนี้ก็เป็นการแถลงให้หายข้อสงสัยนะครับ